ก็ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก็หายไปหลายวันครับ ก็กลับมาแล้วครับ ก็อยู่กับน้ำตาลหวาน ชาแนล ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอฟ ซี ที่เพิ่งกดติดตาม หรือว่า เอฟ ซี ที่กดติดตามมันนานแล้วครับตั้งแต่เริ่มทำคลิปก็ขอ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 บคุณครับ ก็ วันนี้ก็พามาชมรถคูโบต้าครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู ครับ รถปันหนาครับ รถตีหนา มีผ่านหน้าครับ นี่ก็ปรับแต่งครับ ปรับพื้นที่ สนามวัวครับ นี่ครับ ที่เพชรบุรีก็นี่ครับสนามเขาเรียกสนามวัวลานครับซ้อมหัวสนามซ้อมหัว ครับ ปรับครับ ปรับตรงไหนเป็นหลุมก็ ดันไปใส่ครับเอาดินไปใส่ โอเค ก็ท่อสูตรครับ ใส่ท่อสูตรครับวันนี้ ก็เดี๋ยวพอดันเสร็จก็จะ เอาห่างปั้นครับปั้นโรตารี่ครับปั้นตากแดดครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกลงมานิดหน่อยครับ ที่เพชรบุรีก็มีพายุเข้า ดีว่าเป็นที่ทรายๆครับ ก็ดูครับ ชม ดูครับ ก็เดี๋ยวพอดันดินกบกบลุมเสร็จแล้วก็ต้องปั้นโรตารี่ครับ ปั้น ห่างปั้นตากแดดครับ เสียงสนั่นลั่นทุ่งดีเหมือนกันครับคันนี้ เพราะว่าสายท่อสูตรครับ ก็นำก็ยังเดินเดินลางอยู่เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวขอหยาดบอกโชเฟอร์เด็กตำนี้ก็เนี่ยตำเนี้ย ตรงนี้ส่งส่งอยู่ครับนี่ ก็โชเฟอร์ก็เซนิกครับ ฝีมือรายการครับ ก็ ใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้ำตาลหวาน ชาแนล ด้วยครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าก็จะให้ดู ปั่นครับเอาห่างปั้น ก็คลิปนี้ก็ไล่ดินครับ ไล่ดินจะเสร็จแล้ว ไล่ดินจะใช้กบๆครับ กบลุ่มๆครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาชม นี่ครับมาชม การปั่นโรตารี่ครับปั่นตากแดดครับ ปั่นหลาน ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ